สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ชาวราศีพิจิกประจำวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหกพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ชาวราศีพิจิกในช่วงระยะเวลานี้นะคะจะมีโชคมีลาภแต่ต้องใจเย็นๆนะคะไม่ต้องโต้เถียงนิ่งๆค่ะแล้วทุกอย่างก็จะดีเองนะคะก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดนะคะก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดติดตามช่อง Jirarphar Channel ทาง YouTube ด้วยนะคะ การพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะเป็นการพยากรณ์ในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหกพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ ดวงดาวต่างๆที่ท่านผู้ชมได้มองเห็นนี้นะคะเป็นดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงของระยะเวลานี้นะคะไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งเพราะฉะนั้นในการพยากรณ์เช่นนี้ท่านผู้ชมจะต้องเอาแนวคำพยากรณ์นะคะไปเป็นแนวทางไปเป็นไกด์ไลน์ในการที่จะปรับกับชีวิตของท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะดาวประจำตัวของชาวราศีพิจิกก็คือดาวพระอังคารค่ะอยู่ในเรือนวินาศก็หมายถึงว่าช่วงนี้นะคะชาวราศีพิจิกนะคะไม่ได้ออกไปไหนเลยค่ะจะเก็บตัวอยู่เงียบๆนิ่งๆไม่ได้ออกไปสังคมพบปะ เจอใครเลยนะคะคนที่ทำงานแล้วก็มักจะเก็บเนื้อเก็บตัวไม่ออกไปไหนนะคะอยู่นิ่งๆเช่นนี้ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะเราก็มาดูในเรื่องของการเงินของชาวราศีพิจิกเลยนะคะ ในช่วงต้นๆนะคะก็คือวันที่หนึ่งถึงวันที่แปดพฤศจิกายนนั้นนะคะดาวการเงินของชาวราศี พิจิกอยู่ตรงจุดพบ คนรอบข้าง พี่น้องท้องเดียวกันหรือสังคมนะคะก็หมายความว่าในช่วงระยะเวลานี้นะราศีพิจิกอาจจะมีการนะคะไปจัดการในเรื่องการเงินที่คนรอบข้างพี่น้องท้องเดียวกันหรือในสังคมที่ตัวเองแวดล้อมอยู่นั้นที่เคยหยิบยืมไปหรือเคยขอร้องให้ช่วยเหลือตอนนี้ก็เป็นช่วงจังหวะที่ชาวราศีพิจิกจะต้องไปทวงถามในเรื่องการเงินเหล่านั้นนั่นเองค่ะแต่ถ้าคนที่ทำธุรกิจนะคะก็เช่นเดียวกันนะคะในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะไปไถ่ถามเงินที่ มีการค้างเอาไว้เป็นอย่างไรควรจะจ่ายได้แล้วอะไรทำนองนี้ค่ะส่วนหลังจากวันที่แปด พฤศจิกายนเป็นต้นไปจนถึงวันที่สิบหกพฤศจิกายนนั้นนะคะดาวการเงินก็โคจรเข้าไปอยู่ในตรงจุดของพันธุได้ตำแหน่งปัทุมเกณฑ์ก็แสดงว่าการเงินนะคะช่วงระยะหลังๆของ เอ่อเดือนพฤศจิกายนก็คือช่วงวันที่แปดถึงวันที่สิบหกพฤศจิกายนนั้นนะคะการเงินก็ได้เข้ามาแล้วค่ะตรงจุดนี้นะคะคือจุดพบพันธุนี่นะคะก็หมายถึงเรื่องบ้านเรื่องรถหรือเรื่องเครื่องจักรกลโรงงานอะไรทำนองนี้นะคะก็หมายความว่าบางท่านนะคะที่มีธุรกิจเกี่ยวกับบ้านเช่าหอพักให้เช่าหรือ โรงงานให้เช่าอะไรทำนองนี้ค่ะก็จะได้เงินมาจากตรงนั้นนะคะหรือบางท่านนะคะอาจจะมีธุรกิจโรงงานต่างๆผลิตอะไรต่างๆก็ได้เงินจากตรงเครื่องจักรตรงจุดนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ นะคะถือว่าเป็นจุดที่ดีพอสมควรแต่อย่างไรก็ตามนะคะในตรงจุดการเงินนี้จิราก็อยากให้ท่านผู้ชมนะคะ ชาวราศีพิจิกให้ระมัดระวังตรงนี้นิดนึงว่า มีดาวพระศุกร์ดวงนี้ค่ะเข้ามาอยู่ในภพการเงินก็อาจจะเป็นไปได้เกี่ยวกับเพศตรงกันข้ามหุ้นส่วนหรือคู่ครองนะคะอาจจะมาพยายามคุยเกี่ยวกับเรื่องการเงินหรือขอ เอ่อเงินจากท่านผู้ชมนั่นเองค่ะก็อยู่ที่ท่านผู้ชมเองนะคะจะพิจารณาอย่างไรในเรื่องนี้ค่ะ ส่วนในเรื่องของการงานนั้นนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะดาวการงานก็โคจรมาอยู่ในเรือนวินาศเช่นเดียวกันก็หมายความว่าบางท่านนะคะที่ทำงานกับองค์กรต่างๆก็อาจจะเอางานมาทำที่บ้านนะคะสะสางงานที่บ้านหรือท่านที่มีธุรกิจ ของตัวเองก็อาจจะ ดูแลนะคะธุรกิจ ไปถ้ามีจุดปัญหาตรงไหนก็มีการแก้ไขสะสางนั่นเองค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะการงานก็อาจจะได้แต่ไม่เต็มร้อยนะคะช่วงระยะเวลาของโควิดเช่นนี้นะคะการงานได้เช่นนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีแล้วล่ะค่ะนะคะเราไม่หวังผลเป็นเลิศนะคะพอประคับประคองไปได้ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วนะคะ และตรงจุดนี้นะคะก็พยากรณ์ในเรื่องของโชคลาภเลยนะคะก็คือดาวพระพุธดวงนี้ค่ะซึ่ง มาอยู่ในเรือนวินาศเช่นเดียวกันนะคะก็หมายความว่านะคะท่านผู้ชมชาวราศีพิจิกบางท่านนะคะอาจจะได้เงินเยียวยาเงินประกันชีวิตเงินประกันอุบัติเหตุหรือเงินประกันสุขภาพอะไรก็แล้วแล้วแต่นะคะในช่วงระยะเวลานี้ก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะดำเนินการมาตั้งแต่ตุลาคมมาแล้วนะคะทุกอย่างก็ยังอยู่ในลักษณะก็คือมีการดำเนินการอยู่ค่ะไม่ต้องใจร้อนนะคะทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะคะ ต่อไปเราก็มาเดินจุดของความรักนะคะก็จะเห็นได้ว่าในภพคู่ครองของชาวราศีพิจิกมีดาวพระราหูอยู่ตรงจุดนี้เขาอยู่ตรงนี้นานแล้วค่ะ จะใช้เวลาประมาณหนึ่งปีครึ่งนะคะเขาเข้ามาตั้งแต่วันที่สิบกันยายนปีหกสามใช่ไหมคะเขาก็จะอยู่ยาวไปจนถึงเดือนมีนาคมปีหกห้าค่ะเพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลาประมาณหนึ่งปีครึ่งนี้ชาวราศีพิจิกก็จะมีความร้อนรุ่มหรือความกลุ้มอกกลุ้มใจหรือภายในครอบครัวก็ยังมีปัญหาตรงจุดนี้อยู่นะคะก็อยู่ที่ท่านผู้ชมนะคะที่จะพิจารณาแก้ไขอย่างไรเพราะดาวดวงนี้เวลาเข้าตรงจุดไหนนะคะเขาก็มักจะเปลี่ยนแปลงตรงจุดนั้นถ้าท่านใดที่มีคู่อยู่แล้วนะคะก็ให้ ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดอารมณ์นะคะ อาจจะมีปัญหากันเกิดขึ้นได้ค่ะ แต่อย่างที่จิราบอกในช่วงต้นๆนะคะ ก็ระยะเวลานี้ก็ให้ระวังนะคะ อาจจะมีเพศตรงข้ามนะคะ มาขอความช่วยเหลือในเรื่องการเงินก็เป็นไปได้ค่ะ นะคะ อยู่ที่ชาวราศีพิจิกนะคะ จะต้องมีสตินะคะในการพิจารณาในเรื่องนี้ค่ะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ในช่วงของระยะเวลานี้ก็ต้องให้ระมัดระวังเช่นเดียวกันนะคะ อาจจะมี ปัญหาเกี่ยวกับ หัวใจความดัน แผลในปาก ทอนซิลอักเสบ ปวดฟัน ถอนฟัน อะไรทำนองนี้ค่ะนะคะ ทุกอย่างก็ไม่มีอะไรที่จะพ้นไปหาหมอนะคะ ทุกอย่างก็จะดีขึ้นค่ะ จากการพยากรณ์นี้นะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าท่านผู้ชมจะชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ